หากคุณคิดว่าโรงเรียนขยายโอกาสน่าเบื่อ งั้นคุณดูนี่ โรงเรียนบ้านแพรกกลาง จัดตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ ห้า ตำบลคลองเส อำเภอถ้ำพนรา จังหวัดนครศรีธรรมราช บริหารงานโดย นายมงคล ชุมภักดี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เราไม่ใช่แค่สอน แต่เราสร้างประสบการณ์ ด้านวิชาการ ด้านกีฬา ด้านอาชีพ เพื่อเสริมสร้างทักษะและอาชีพที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่เพียงแค่นั้น แต่เรายังสร้างอาชีพจากสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน ECO PRINTING สร้างผ้าพิมพ์ลายจากธรรมชาติ เริ่มจากภายในโรงเรียนสู่ชุมชน จัดเวิร์กช็อปนอกสถานที่เพื่อเผยแพร่ผลงาน สร้างอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน หากโรงเรียนเราทำไม่จริง เราไม่พูด
เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านแพรกกลางมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to earn.